สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ วันนี้ไนท์ก็แค่อยากจะบอกว่า ไนท์ไนท์ได้จบ ในเทอมเทอมนี้อ่าเรียนเทอมนี้ ในเรียนสามวิชานะในเทอมนี้ใน Höst อ่าเขาเรียกว่าอะไร Hösttermin สองพันยี่สิบสามเนี่ย หรือว่าอ่า ไหนจะไหนเรียนอ่ะ ภาษาสวีเดนอ่าเบื้องต้น ระดับสี่หรือว่า grund fyra แล้วก็ สังคม samhällskunskap grund แล้วก็ psykologi อันนี้มัน psykologi ett หรือว่าจิตวิทยาหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในของ สูตรของผู้ช่วยพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล และในเทอมนี้นายก็ได้ จบทั้งสาม สามวิชานี้นะสามวิชานี้คือ grund เนี่ยคือเขาในระดับ grund หรือว่าในในระดับมอต้นเนี่ยนะมอต้นเนี่ยมันจะไม่มีเกรดเนาะมันจะมีเกรดแค่ ผ่านหรือไม่ผ่าน godkänd หรือว่า ej godkänd เนาะนายก็ได้อ่า godkänd ทั้งอ่า svenska คือภาษาสวีเดนกับ samhällskunskap คือวิชาสังคมเนาะในระดับมอต้นพูดง่ายๆคือถ้าถ้าเทียบกับไทยคือในระดับมอต้นในภาคบังคับนะนายก็ได้จบไปทั้งสองวิชานี้แล้ว ส่วน ส่วนวิชา psykologi ett หรือว่าจิตวิทยาหนึ่งเนาะ นายก็ได้เกรดนะอันนี้มันจะอยู่ในระดับของอ่ามัธยมมปลายนะพูดถึงมปลายมัธยมปลายมัธยมปลายถ้าเทียบกับไทยเนาะเพราะว่ามันอยู่ในอ่าคลาสอ่าเกี่ยวกับวิชาชีพ อ่านายก็ได้เกรด ดี ดีมาครองดีมาครองก็โอเคนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในคอร์สอ่าผู้ช่วยพยาบาลอ่ะเทอมหนึ่งเนี่ยมันจะเรียนทั้งหมดห้าวิชา ห้าวิชานะใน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 หลักสูตรของเขาอ่ะ แต่พอดีนายได้เรียนไปแล้วสี่วิชาแล้วในอ่าเมื่อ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 เทอมที่แล้วเมื่อปีที่แล้วเมื่อเทอมที่แล้วอ่ะ มันนายก็ได้อ่า เรียบร้อยทั้งสี่วิชาคือผ่านผ่านผ่านทั้งสี่วิชา แล้วก็มาในเทอมนี้คือในอ่ะเรียนเก็บอีกหนึ่งวิชาเป็นห้าวิชาคือเทอมหนึ่งของผู้ช่วยพยาบาลคือเก็บมาหมดทุกวิชาก็คือผ่านทุกวิชาแล้วทีนี้ เทอมหน้าเนี่ยก็คือในก็ จะเริ่มเรียนเทอมสอง หรือว่า vårtermin นะที่ที่สวีเดนเขาเรียกว่า vårtermin สองพันยี่สิบสี่เนาะ อ่าก็จะเรียนอ่าผู้ช่วยพยาบาลเทอมสองก็คือเรียนมีทั้งหมดห้าวิชามาลุ้นกันต่อว่า เออมันจะขนาดไหนเนาะเพราะว่า มันยากไหมมันก็ยากนะเพราะมันเรียนเป็นภาษาสวีเดนสวีเดนเนาะไม่ได้ไม่ได้เป็นภาษาไทยเนาะเป็นภาษาไทยก็ว่ายากแล้วเนี่ยมาเรียนเป็นภาษาสวีเดนก็คือ ยากยิ่งกว่า ก็คือต้องอ่า เขาเรียกอะไรต้องขยัน double นะต้องขยัน double ต้องขยันคูณสองเนาะเพราะว่าเราต้องบางทีบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เข้าใจภาษาสวีเดนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคือ เออเออเพราะยิ่งยิ่งยิ่งเรียนในผู้ช่วยผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยมันจะมีศัพท์เฉพาะเยอะ ดังนั้นคือต้องพยายามเป็นสองเท่าเนาะพยายามเป็นสองเท่าทั้ง อ่านแล้วก็แปลเป็นไทย แปลเป็นไทยเสร็จก็ต้องมาอ่าแปลแปลแปลภาษาสวีเดนเนี่ยเป็นไทยเสร็จเราต้องอ่านทั้งไทยทั้งสวีเดนอีกดีนี้มันก็ มันก็เหมือนกับต้องอ่าเพิ่มความขยันเป็นสองเท่าเนาะ เพราะอะไรที่ไนท์เรียนผู้ช่วยพยาบาลเพราะว่าถ้าเราเรียนจบผู้ผู้ช่วยพยาบาลแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะได้งานประจำเนี่ย คือมันจะมีสูงมีสูงถ้าปกติคือถ้าถ้าเหมือนกับเราไม่มีใบประกาศนียบัตรอ่าอ่าเหมือนวิชาชีพใดๆเนี่ยคือเราก็หางานได้แต่เราจะได้งานประจำเนี่ยยากดังนั้นที่ไนท์อ่ะพยายามเรียนพยายามเรียนต่อเนี่ยคือเพื่อที่จะมีงานประจำเนาะถ้าเรามีงานประจำก็คือมีอะไรที่มั่นคงเนาะ ดังนั้นก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะผ่านไปแล้วหนึ่งเทอมดังนั้นเทอมต่อไปก็ต้องผ่านค่ะเป็นกำลังใจให้กับไนท์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ